เนี่ยสวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราอยู่กับคุณแปมนะคะ
วันนี้พามาทัวร์บันยันทรี
พามาทัวร์บันยันทรีแบบ Exclusive ตอนนี้เราอยู่โรงแรมบันยันทรีภูเก็ตนะคะ นี่คือ driver ของเราค่ะ พี่มานัทนะคะ เราก็กำลังจะไปซิ่งกันค่ะ อุ้ยทางมันน่ากลัวจังเลยพี่ อ๋อถึงแล้วเหรอ มาทัวร์บันยันทรีค่ะ อย่าทักอย่างนั้นสิพี่มานัทหนูใจไม่ค่อยดีเลย ค่ะสวัสดีค่ะ โอ้โห VIP มากเลยเพื่อนเรา
แอมจองไว้7 คนนะ กี่คนนะ2 คน
นี่ค่ะคุณแปม เราถึงห้องอาหารแล้วค่ะไม่ได้ดูชื่อด้วย สวยมากเลย ถึงโต๊ะแล้วนะคะเพื่อนๆ
นะคะ
ชิวนั่นแหละค่ะนี่นะคะเมนูอาหารของวันนี้ค่ะ โอ้โหปิดร้านอาหารเลี้ยงเลยเหรอแปม โหเดี๋ยวนี้มันคุณแปมเลยเหรอ มีผลไม้สดด้วยนะคะทุกคน อันนี้อะไรอ่ะ นี่นะคะเป็น seafood ของซูชิเลย ใส่นะคะอันนี้นะคะเรากับน้องแปมค่ะ นี่นะคะอาหารญี่ปุ่นค่ะโซนอาหารญี่ปุ่นโอ้ยน่ากินมากเลยอ่ะ โอ้ยเสร็จแน่แปมเอ้ย โอ้ยดูน่ากินมากเลย แล้วคุณแปมก็จะพาเราทัวร์ค่ะ อันนี้คืออะไรอ่ะอันนี้คือสปาเกตตี้ ก๋วยเตี๋ยวก็มานะคะ อันนี้คืออะไรเอ่ยอ๋อคือเราสั่งแล้วเขาก็ทำให้เราเลยใช่ไหม นี่นะคะมีข้าวซอยไก่ค่ะข้าวซอยไก่ ต้มแซ่บหมูอ่านไม่ออกค่ะปลาหมึกผัดพริกไทยดำ ไหนขอดูหน่อยในหม้อมีอะไรไหมมีข้าวนี่นะคะนี่นะคะ ก็จะมีขนมไทยด้วยนะคะ พนักงานจัดเตรียมให้เราค่ะสวยมากเลย บริการดีมากเลยนะคะนี่คือเครื่องดื่มของคุณมุกและคุณแปมนะคะวันนี้เป็น Virgin Mojito ค่ะเพราะว่าเราขับรถนะคะเราก็จะไม่ดื่มแอลค่ะกันน้ำอีกด้วย คุ้มมากเลย นี่นะคะสวัสดีค่ะพี่ร้อนดังกับไฟเลยนี่ของจริงเหรอ อันนี้คือไก่ลอยฟ้าที่น้องเตยถามถึงนะคะ
มีมะนาวมีน้ำจิ้ม seafood อยู่แล้วค่ะ
เขียวๆนี่อะไรคะพี่
มิ้นท์เจลลี่ตัวนี้จะกินกับพวกเนื้อค่ะ
นี่นะคะทุกคนโรงแรมมี toolbox ให้เราด้วยค่ะ ตอนแรกก็งงว่าคืออะไรวะ คืออุปกรณ์ในการรบสมรภูมิการกินของวันนี้นะเรียบร้อยแล้วค่ะจัดแล้วค่ะ โอ้น่ากินมากเลยอ่ะ ตอนนี้นะคะเราก็ทานอาหารเสร็จเรียบร้อย เรากำลังจะเดินไปทะเลค่ะพาชมบรรยากาศรอบๆโรงแรมนะคะ กับคุณแปมค่ะ expert ทางด้านบันยันทรีโดยเฉพาะเลยนะคะ อิ่มมากค่ะบอกเลย ฟิตแทบปริ
ทางมันจะรกๆหน่อยนะคะ เพราะว่าโรงแรมยังไม่เปิดค่ะ เปิดเป็นบางโซนค่ะ
ถ้าเดินเดินอยู่หายไปก็ไม่ต้องแปลกใจนะคะ นอนอยู่ในท้องงูเหลือมเรียบร้อยแล้วค่ะเพื่อนๆแต่เราไม่นกนะคะเพราะเราสวยมาก
แล้วนกสวยๆเยอะ
คมมาก คนเดียวก็ยาก
ล่าหมดเลย เหมือนประตูบีบแบบ
สรุปเดินมาไกลมากสรุปเดินมาถึงประตูปิดค่ะ
ห้องอาหารนี่ห้องอาหารหนึ่ง grabandgo จำชื่อห้องอาหารอันนี้ไม่ได้
รับเลยแบบ อันนี้คือห้องอาหารนะคะ นี่ยังไม่เปิดให้บริการ เพราะว่าโควิดค่ะ อย่าบอกว่าปิดยามประตูเปิดออกได้ไหมยาม
เปิด
อย่าให้หนูเดินมาไกลต้องปีนออกนะยาม
เปิดไหมคะ
ตอนนี้เราอยู่นะ โหยามต้องถือธงแดงมาด้วยนะยาม
อันตรายครับ
หนูหรือว่ารถ
รถมาเร็ว
อันนี้คือทะเลอะไรคะคุณแปม
หาดบางเทาค่ะ
มาจากตัวโรงแรมแล้วค่ะ นี่นะคะ คุณแปมก็บอกว่าถ้าสมมติว่าพักบันยันทรีก็จะมีทีม recreation ปกติจะตั้งซุ้มอยู่ตรงนี้นะคะ คอยบริการลูกค้าโรงแรมค่ะ มีน้ำให้ทานด้วยค่ะ อุ้ยเจอหมา
หมาน่ารักอ่ะ
ว่าไงหนูคลื่นแรงมากเลย ล่าสุดนะคะ แปมเจอเพื่อนแล้วค่ะ ชื่อน้องเท็ดดี้นะคะ นี่นะคะของโรงแรมก็จะมีให้เช่าเซิร์ฟด้วยนะคะถ้า
ไปคาแนลวิลเลจ
นี่นะคะคือเรือที่สามารถที่จะสัญจรไปโรงแรมอื่นในเครือลากูน่าได้นะคะ นี่ก็คือรถเฟอร์รารี่ของคุณแปมนะคะ ตอนที่คุณแปมยังทำงานอยู่ที่นี่ นี่คือห้องอาหารที่เรามาทานกันเมื่อกี้นะคะ ชื่อร้านอาหารว่าอะไรนะแปม
Watercourt
Water Court ค่ะ
ลากูน่า golfcourt
อ๋อเป็นของลากูน่าก็พอ
ใช่
อ้าวถ้าอย่างนั้นคุณพี่ยืนอยู่ก็อาจจะโดนลูกกอล์ฟฟาดหน้าได้โดยไม่รู้ตัว เพราะฉะนั้นเราคงจะกลับบ้านก่อนนะคะ โอ้แล้วดูจักรยานดิเยอะมากเลยอะแก๊งสเตอร์จักรยานตรงนั้นอะ แล้วมันซูมไม่ได้ด้วยนะกล้องเยี่ยมไปไหน